มัน
เออ
ทำให้นึกถึงเรื่องเล่าหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยอะ มันเป็นเรื่องแบบมองไปข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเนี่ยมันพี่ก็เป็นคนแบบเอ้ยมันต้องมองโลกในแง่บวกเว้ยนึกออกปะ เราต้องมีความหวังเราต้องมั่นใจเลยใช่ไหมเราก็อ่านหนังสือเยอะแต่แบบบางทีเราก็สงสัยว่ามันจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้นี่เราแบบ
อืม
งงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่โตมากับหนังสือไอ้พวก Chicken Soup for the Soul อะไรยุคพี่อะไม่รู้เอ็กทันเปล่า
เป็นไอ้พวกถ้าอยู่ในหมวดหนังสือก็จะหนังสืออะไรพัฒนาตัวเอง
เออ
เงี้ยเปล่า
แล้วตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยขอบคุณคุณณัฐริกามากครับมาจาก
เออ
YouTube อุ้ย ขอบคุณมากครับ
เรามีใน YouTube นะครับใครที่อยู่ใน Facebook เราไปฟังย้อนหลังใน YouTube ด้วยก็ได้บางคนถนัด YouTube ก็ดู
อ่า
YouTube ถนัด Facebook ก็ดู Facebook ได้ครับแต่ว่าครับดีใจครับมีคนมาจาก YouTube ด้วย <chuckles> สวัสดีครับ
ครับก็ YouTube ชื่อ Growth Game นะครับ Growth ก็ Growth Game เนี่ยนะครับChicken Soup ทันใช่ไหมครับเราน่าจะรุ่นเดียวกันแล้วครับ <laughs> ซึ่งผมชอบมากผมชอบมากผมชอบมากไอ้ Chicken Soup for the Soul อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ผมไปอ่านเรื่องนึงมาแล้วแบบมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้มาจาก Chicken Soup นะมาจากเล่มอื่นแต่แบบ มันเปลี่ยนความคิดเลยอะ
โอ้อ๋อเหรอมันเป็นยังไงพี่เอ็กอะไม่ทัน ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
Chicken Soup for the Soul ใช่ไหมมันของโรเบิร์ตฟูกัมแต่ว่าไอ้เรื่องของพี่เนี่ยไม่ได้มาจาก
อืม
Chicken Soup แต่มาจากอันอื่น มันเป็นเรื่องของนายพลคนหนึ่งนายทหารคนหนึ่ง
อือฮึ
นายทหารคนนี้เขา เอาแบบถามเองนะแบบ resilient ยังไงดีในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะพี่ฟังแล้วแบบเจ๋งว่ะคือเขา ไปสงครามเวียดนามแล้วโดนจับเป็นเชลย แล้วคนอเมริกันในสงครามเวียดนามพอโดนจับไป ในสงครามเวียดนามอ่ะเข้าขังคุกขี้ไก่เขาบอกคุกขี้ไก่จริงๆอ่ะ
อือฮึ
แล้วโดนทรมานเลยอ่ะ แล้วก็โดนแบบโดนทรมานโดนแบบโดนลงโทษโดนตีโดนใช้งานคือแบบ สาหัสเลยอ่ะคุกในเวียดนามอ่ะตอนนั้นเนี่ย ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องติดถึงเมื่อไหร่
อืม
ณวันนั้นอ่ะไอเราเป็นเชลยสงครามอ่ะติดอยู่ในคุกอ่ะคือเราแบบ ไม่รู้เลยอ่ะว่าเราจะต้องติดนานแค่ไหนอ่ะ ซึ่งเขารอดมาได้นะและกลายเป็นคนรอดที่แบบ เข้มแข็งอ่ะเขาติดอยู่นานมาก นานมาก
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าในคุกเนี่ยก็มีคนสองประเภท คนประเภทแรกก็คือที่ติดคุกด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือฉันต้องมีความหวังฉันจะรอด
อืม
เดี๋ยวอเมริกาจะมาช่วยฉัน ยกตัวอย่างเช่นว่าเดี๋ยวประเทศแม่จะมาช่วยฉันอะไรว่ากันไป เช่นเดี๋ยวคริสต์มาสฉันจะได้รอดแล้ว
อืม
เดี๋ยว
สร้างความหวังให้กับตัวเอง
อีสเตอร์ฉันจะรอดแล้วสร้างความหวังมองโลกบวกฉันจะรอดกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็ตรงกันข้ามเลยกูตายแล้ว <chuckles> ตายแน่ โดนทรมาน โดนเฆี่ยน โดนอะไรเงี้ย ตายแน่ ไม่รอดแล้ว เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ทายสองกลุ่มนี้กลุ่มไหนห่อเหี่ยวท้อใจก่อนเนี่ย
ท้อใจหมายถึงท้อใจตอนติดคุกอยู่หรือว่าตอนออกมาแล้ว
สิ้นหวังก่อนเนี่ย สิ้นแบบ ตอนอยู่ในคุกเนี่ยสิ้นหวังอยู่ในคุก
มันก็น่าจะต้อง กลุ่มคนที่เฮ้ยจะตายแล้วไม่มี
เขาทุกคนก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าคนที่เล่าคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้คนที่สิ้นหวังคนแรกคือกลุ่มที่มีความหวังก่อน
เพราะมันผิดหวัง
เพราะมันผิดหวังอย่างต่อเนื่อง คริสต์มาสมาก็ไม่รอด
เหมือนกับเพราะว่าถ้าเรา
อีสเตอร์ก็ไม่รอด
นี่ Parasite เปล่าเนี่ยพี่ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ผิดหวัง
คล้ายๆอย่างนั้น แต่ก็จะไม่ผิดหวังแต่ที่นี่คือแบบ
<chuckles> เราไม่มีแผน <chuckles>
เราก็จะไม่มีเสียแผน เราจะไม่มีทางเสียแผน
อา <chuckles>
ปรากฏว่าคนที่แบบมันจะผิดหวังซ้ำๆซ้ำๆแล้วกลายเป็นกลุ่มที่เหี่ยวไป
อืมถ้ามันยาว
ในขณะมันยาว
ถ้ามันระยะยาวใช่ไหมเออแต่
มันยาวแบบมัน end มันไม่มี never ending จริงๆอ่ะ
<coughs>
ไอ้กลุ่มนี้เหี่ยวเป็นกลุ่มแรกเลยแล้วก็ถอดใจก่อนและส่วนไอ้กลุ่มที่แบบว่าท้อแท้หัวใจที่แบบมันก็รองลงมาแต่ถามเขาว่าไอ้ลุงคนนี้เขาอยู่ได้ยังไงซึ่งลุงคนนี้ชื่อคุณ Stockdale สุดท้ายเขาติดอยู่7
อืม
ปีเขาโดนเฆี่ยนโดนทรมานจนเดินขาเป๋เลย
อื้อฮือ
แกเป็นคนพิการเดินขาเป๋มาเลยแล้วก็สมัครชิงผู้ว่านายกรัฐมนตรีอเมริกาเลยมั้งระดับนั้นเลยอะระดับได้เข้าชิงหรือเป็นตัวแทนสักพักเลยอะคือแบบใหญ่โตเลยแต่ที่นี่แกบอกว่าแกเชื่อว่าแกจะรอดmessage ของแกคือเดี๋ยวสักที5 นาทีแล้วเลิกแล้วแกบอกว่าแกเชื่อว่าแกรอด
อือฮึ
แต่แกแค่รู้สึกว่าวันเนี้ยแค่ไม่ใช่รอดวันพรุ่งนี้แกเชื่อว่าแกรอดแต่แกอาจจะไม่รอดวันนี้ไม่ใช่รอดวันพรุ่งนี้แกต้องทรมานแกต้องอยู่ไปอีกนานแกต้องทนทรมานไปอีกนานแกต้องอยู่ให้ได้แต่แกจะรอด
อื้อฮือ
เออแกเป็นว่าอะไรวันพรุ่งนี้ทรมานแกก็รู้สึกไม่เป็นไรเพราะกูวางเตรียมใจไว้แล้วว่าต้องทรมานแต่กูจะรอดมันคือ mindset ที่มองว่าฉันเชื่อว่าผลลัพธ์มันจะดีเพียงแต่วันนี้อุปสรรคมันเต็มไปหมดแล้วฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้แต่ฉันจะได้สิ่งดีๆตามมาแน่นอน
อะฮะ
ซึ่งอันนี้มันก็เลยเป็นคำชื่อของเขาคือในพันมั้งอะไรชื่อ Stockdale มั้งที่คุณ Stockdale ก็เลยเป็นคำว่า Stockdale Paradox คือมองโลกในแง่ดีในจุดจบแต่เชื่อว่า process มันไม่ง่าย process มันจะมีปัญหาอยู่แบบนี้ซึ่งตอนหลังเขาก็บางคนก็เรียกว่า realistic optimistic ก็คือมองโลกในแง่ดีแบบเป็นจริง
อ๋อ อะฮะ
อย่างเช่นว่าพี่เชื่อว่าพี่จะประสบความสำเร็จพี่จะรวยพี่สามารถพูดได้
แต่ไม่ง่าย
แต่กูเหนื่อยแน่นอนกูลำไม่ง่ายต้องมีอุปสรรคเยอะอาจจะโดนโกงอาจจะโดนเต็มไปหมดเลยแต่ฉันจะประสบความสำเร็จ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนี่คือวิธีการคิด
แล้วเราก็ต้อง ผ่านมันไปให้ได้เพราะว่า
ครับ
มันอาจจะแต่ไม่ได้แบบว่ามันจะผ่านไปได้ง่ายๆเราพร้อมเพราะงั้นอุปสรรคมันจะมา
นู่นนั่นนี่ ง่าย พร้อมรับ
มันก็พร้อมรับมา
ฉันพร้อมรับ อืม
สวย